สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมพี่หมอเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Need for Speed Heat กันอีกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาพบกับเจ้า Honda S2000 นะครับ คันนี้ก็เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนนอกจากหนัง The Fast ภาค1นะครับ นี่ก็เป็นรถของตัวร้ายนะครับ นี่ ทุกคนจำลายกันได้ไหม ไปะคันนี้ก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้เป็นของเดิมหมดเลยเนาะ ผมก็ใส่แค่สปอยเลอร์แล้วก็เปลี่ยนล้อแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ฝากระโปรงใหม่ ไปเดี๋ยวเราจะไปขี่หาสนามกันเลยนะครับ ออกมาข้างนอกอย่างสวยดูดิฝนตกด้วย ไปเราขับไปที่สนามกันเลยนะครับ เฮ้ยผมรู้สึกว่าแรงอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะ ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโอ้โหโอ้โหรั้วไปหมดแล้ว <laughs> สะกิดตูด รถบรรทุก รถส่งปลาของนายเช้ง <laughs> ป้ายน้ำมันก็ไม่เหลือนะครับ เอาชนปั๊มอีกเอาระเบิดแล้วมึงตายแล้ว มา แล้วก็สนามนี้เลยนะครับ ฝนตกหน่อยๆ ไปลุยกันเลย เร่งเครื่องหน่อย ชอบเร่งเครื่องเหรอ มาดูซิว่า Honda 2000 จะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ รถของตัวร้ายใน The Fast ภาค1นะครับ โอ้โห สะกิดตูด ป้าแตง ตกเชฟไปด้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ย ชะลอทำไมโดนชนตูดไปดิ โอ้โห โดนตบหน้าว่ะ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ถือว่าขับดีเลยนะ ดูดิ เอาเรื่องนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่อันดับที่4นะครับ โอ้โห แล้วเหมือนจะแซงแล้วด้วย ดูดิ โอ้โห ดูดิ เฮ้ย โคตรแรงอ่ะ <laughs> แซง3คันรวดเลย เหิน ฟิว มีสะบัด โอ้โห นำโด่ง นำโด่งที่1นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทิ้งห่างมากนะ โอ้โห โอ้โห โดนแซงที2คันเลย เป๋ไปหน่อย เราก็กลับมาได้ที่1เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นที่1มา พวกเขาก็ยังตามตูดมากันอยู่นะ อุ้ยหลบต้นมะพร้าว เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เฮ้ยนำโด่งเลยว่ะเอาว่ะ ห่าง200 เมตรแล้วอะ โอ้โห drift ไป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  เอาเรื่อง drift สวย drift สวย ถือว่า drift ง่ายอยู่นะคันนี้ขับง่ายดี ตอนนี้ก็ผ่านมา 80% แล้วนะครับนี่ ผมก็ทิ้งห่างเลยนะ มองไม่เห็นเลย ถือว่าแรงเลยนะขับดีด้วย กดในตัดไปดิ ดูดิ top speed สูงสุดเท่าไหร่ อุ้ย เกือบ390เคโคตรแรง นี่เครื่อง4สูบปะเนี่ย Honda 2000 อ่ะโอเคที่1นะครับ เดี๋ยวเราลองไปสนามใหญ่หน่อยไหม เอาไปพวกสนามซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์อันนี้มันมีแค่รถสปอร์ตธรรมดาเนาะ นี่สนามปราบเซียนอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะครับสนามนี้เลยนะ ไปเราขับไปที่สนามกันเลย ชวับโอ้โหเฉียดเฉียว โอ้โหเออ ลัดรั้ว <laughs> ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า โคตรเทพรถไม่เป็นอะไรเลยดูดิ <laughs> มาเดี๋ยวเราลองมาดูสนามนี้กันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าสนามนี้ก็มีแต่พวกซูเปอร์คาร์แล้วก็ไฮเปอร์คาร์นะครับ มาดูว่ารถสปอร์ตยุค90ของเรานี่จะสู้เขาได้หรือเปล่านะ โอ้ย แต่ว่าพี่ดอมเขาเคยบอกนะครับอะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยเนาะ นี่ โอ้โห โคเวต เนี่ยตบแลมโบไปหน่อยนึง <laughs> ตัดกำลัง ว้า drift สวย drift สวยอุ้ย แต่ว่าสนามเนี้ยมันตึงหน่อยนะครับเราต้องแบบจะทิ้งห่างจากที่หนึ่งมากนะ อันนี้ที่หนึ่งก็ห่างไปเกือบ150 เมตรละ ประมาณ150-160 เมตรดูโดนตบหน้า โอ้ยที่หนึ่งไป300เมตรแล้ว โอ้ย ที่หนึ่งก็อยู่ข้างหน้านู่นเลยนะครับเห็นหางไวๆนู่นนะ โอ้นี่ถ้าไม่กดในตันนี่ตามไม่ทันเลยนะเนี่ยดูดิ คือรถมันแรงมากอะ เราต้องกดในตัดไปGT2 แซง GT2 มาแล้ว ข้างหน้านี่แม็กลาเรน P1 ตามตูด P1 อยู่นะ อุ้ยอุ้ยชนขอบสะพาน มาให้ข้าจูบตูดซะดีๆ โอ้โหชน barrier ไปหน่อยนึง ทำให้ความเร็วตกเหมือนกันนะชน barrier โอ้โหจูบตูดไปหน่อยนึงเฮ้ยแล้วเสียหลัก กดในตัดเลย GT2 มาแล้วด้วย ข้างหลัง เราดิฟเมื่อกี้นะครับเสียแบบเสียความเร็วไปเลยนะความเร็วตกเลย โอ้ยดิฟได้สวยดิฟได้สวย แต่ก็ยังตามไม่ทันนะ เราก็ยังเกาะตูดที่หนึ่งอยู่นะครับนี่แหละจังหวะนี้แหละต้องแซงแล้วแหละ โอ้โห ยังแซงไม่ได้นะครับยังขึ้นไม่ได้นะโอ้จูบตูดไปหน่อยนึง เฮ้ย มันเข้าโค้งดีจัด ตอนนี้เราขึ้นมาที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะ โอ้ขอรัดสนามเลยกลัวแพ้ <laughs> กดในตัดหนีแล้ว โอ้ยมันตามตูดมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะแหกโค้ง500 เมตรสุดท้ายนะ เฮ้ยเอาว่ะ เอาเรื่อง สุดยอด ไม่เบานะเนี่ยคันนี้ Honda 2000 เนี่ย ขับสนุกอยู่นะ ดิฟง่ายด้วย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เอาไว้คลิปต่อไปผมจะไปเอารถอะไรมาแต่งมาซิ่งก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ไปแล้ว ฟิว ต้ม ชนไปดิ มา คันไหนจะมา มา ก็มาดิครับ อัดตูดเข้าไป เออ